ของนักร้องลูกทุ่งรุ่นใหญ่
ค่ะ
แอดสุรชัยสมบัติเจริญนั่นเองนะครับโอ้โหร้องเพลงมาก็เยอะเล่นละครมาก็แยะหน้าก็เปลี่ยนแล้วอ่าล่าสุดก็เอาหน้าใหม่เนี่ยนะครับมาร่วมพิธีบวงสรวงนะครับละครเรื่องนายร้อยสอยดาวนะครับพร้อมกับรับบทบาทหน้าที่นะครับเป็นป๋าดันดันลูกสาวอย่างน้องดริ้งกมลชนกเนี่ยเป็นนางเอกในละครเรื่องนี้อย่างเต็มตัวด้วยครับ
ค่ะ
ก็ถือว่ามีความตื่นเต้นสูงเหมือนกันค่ะแล้วแต่ว่าได้เล่นคู่คุณพ่อก็จะโชคดีหน่อยอาจจะซ้อมกันที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ค่ะจริงๆแล้วคุณพ่อก็จะคอยแนะนำอยู่มาตลอดอะนะคะในระหว่างตั้งตั้งแต่เด็กด้วยใช่ค่ะจนมาถึงฝึกซ้อมจนมาถึงได้รับบทจริงๆจนทุกเช้าพ่อก็จะบอกสอนตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะกังวลเหรอคะก็คงไม่กังวลแต่ว่าก็จะทำให้ดีที่สุดค่ะเพราะมันเป็นเรื่องแรกของเรา
อืม อืม อืม
โอ้ผมไม่ได้ด่า <laughs> อย่าเรียกว่าอย่างนั้นเลยนะครับ ทุกคนก็ภูมิใจฮะถ้ามีลูกสาว มี
อืม
น้องเราพี่เราได้เล่นละครได้ทำงานที่เขาตัวเขาชอบ
ค่ะ
อย่างเงี้ยนะฮะมันก็มีความรู้สึกเอ่อเราก็ภูมิใจไปกับเขาส่วนเขาจะทำได้ดีขนาดไหน อันนั้นอยู่ที่ตัวเขาผมก็ช่วยเขาไม่ได้แล้วนะอันนี้เป็นตัวเขาตัวเขาเองแล้วล่ะ ถ้าเขาออกมาประสบความสำเร็จ พวกเราทุกคนก็พลอยดีใจไปด้วย แต่ถ้าเขาไม่ประสบความสำเร็จก็คือว่าก็ได้มีโอกาสแสดงนะฮะถือว่าอาจจะเอาไปต่อยอดกับธุรกิจการงานของตัวเองในอนาคตอะไรเงี้ยก็ว่ากันไปพอใจครับพอใจมากครับ
เออ
อ่าพอใจมากครับ
มันต้องมีไปแก้อะไรเพิ่มเติมไหมครับ
นะฮะ อ่าคุณหมอเขาจะดูเป็นช่วงระยะนะฮะอันนี้ผ่านมาสี่เดือนแล้วเขาก็จะดูว่าภายในอีกอีกเดือนหนึ่งผ่านไปเนี่ยล่าสุดที่ผมเพิ่งไปเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา ก็เขาก็จะดูอีกว่าเราควรจะจะทำอะไรบ้างนะเพราะเดี๋ยวนี้นวัตกรรมของทางคุณหมอนี่เขามีเยอะนะฮะก็โชคดีที่เป็นคนไข้ของเขาแล้วเขาก็จะดูแลเราเพราะว่าคุณหมอเขากดดันเหมือนกันนะเพราะว่าอย่างผมอะอยู่กับทีวีอยู่กับละครอยู่กับรายการอยู่กับการร้องเพลงเนี่ยคุณหมอก็เต็มที่กับเราเราก็ถือว่าเราโชคดีที่เป็นคนไข้ของคุณหมอก็อาจจะมีเล็กๆน้อยๆนะฮะทางตาอะไรอย่างเงี้ยนะอันนี้ก็ยังบวมอยู่บ้างนะฮะเพราะว่าก็ต้องเข้าใจอยู่ว่าเราปีนี้หกสิบแล้วนะฮะจะไปทำปุ๊บปั๊บทีเดียวอะไรเงี้ยก็คงไม่ได้นะฮะหมอก็บอกว่าก็ต้องใช้เวลาแต่ว่ารับรองว่าสวยแน่
อะฮะ